สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะ ที่ท่านผู้ชมได้รับอยู่ชมอยู่ตรงหน้านะคะ ก็จะเป็นสร้อยคอทองน้ำหนัก 2 สลึงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่าจะมีลวดลายอะไรสวยๆถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างนะคะสำหรับชุดนี้เนี่ยโอ้นะคะ เตรียมเอาความยาวอยู่ระหว่างประมาณ 17 นิ้วถึงประมาณไม่เกิน 20 นิ้วมาให้ได้รับชมกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าถ้าเราจะรีวิวกันทั้งหมดเนี่ยอาจจะได้รับชมกันไม่หมดนะคะ ในส่วนของลายแรกที่เตรียมมาก็จะเป็นลาย 3 ห่วงค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ 3 ห่วงลายนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ข้อเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แต่ละห่วงเนี่ยก็จะค่อนข้างชิดกันมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ที่ถืออยู่ความยาวก็จะอยู่ประมาณ 18 นิ้ว นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งลายที่สวยๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมถามว่าลายนี้โปร่งไหมนะคะ ก็ต้องตอบว่ามีความโปร่งนิดนึงนะคะ เวลาสวมใส่เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าพวกลายเล็กๆ แล้วก็ตันๆ ถึงแม้ว่าในแต่ละข้อเนี่ยจะมีความถี่ค่อนข้างถี่มากๆนะคะ แต่ว่าก็จัดเป็นอีกหนึ่งลายที่ค่อนข้างโปร่งเนาะ เวลาเรารีวิวเนี่ยเราก็จะต้องบอกท่านผู้ชมให้ได้รับรู้ว่าลายนี้ตันลายนี้โปร่งนิดนึงนะคะ ว่ากันไปตามความจริงเลยนะคะ ลายถัดมาเป็นลายปล้องอ้อยนะคะ ลายนี้ก็ผู้ชมที่ติดตามเราอาจจะได้ชมกันหลายหลายครั้งกันอยู่แล้วนะคะ เส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะสำหรับ 2 สลึงเส้นนี้ ก็จะเป็นลายหนึ่งที่แบบว่าเป็นดูเหมือนบางคนก็จะเรียกลายนี้ว่าลายก้านไม้ขีดนะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูลายกันใกล้ๆนิดนึงจะได้เห็นลวดลายในลักษณะของการตัดลายนะคะ ความเงาของลวดลายด้วย นี่ค่ะ ความยาวของเส้นนี้ 17 นิ้วก็ค่อนข้างสั้นนิดนึงเหมาะสำหรับผู้หญิงใส่ค่ะ ถัดมาลายถัดมาเป็นลายที่เราเรียกว่าลายสี่เสาตัน ดูมุมมองไกลๆกันก่อนนะคะ ลายสี่เสาตันเนี่ยจะเป็นลายหนึ่งที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นลายตันมากๆ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลายสี่เสาตันนะคะ ก็จะเป็นลายที่ค่อนข้างตัน แล้วก็ เป็นลายหนึ่งที่เล็กมากๆ แล้วก็สาวๆชอบใส่นะคะ เพราะว่ามันใส่แล้วมันดูไม่อันตรายนิดนึง มาดูในส่วนของลักษณะของเปียของเขานะคะ ลายสี่เสาตันเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเป็นลายเปีย จะเป็นการถักเปียแบบตันๆเลยค่ะ เนาะอันนี้ต้องแบบเส้นมันเล็กมากเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องซูมให้ผู้ชมได้ชมใกล้ๆนิดหนึ่ง ลักษณะการถักของลวดลายจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นการถักแบบทีๆติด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 กัน แล้วก็เส้นเล็กๆ เล็กมากๆนะคะ อ่ะถัดไป เป็นลายยินตันอันนี้ทางร้านเรียกว่าลายยินตันลักษณะคือมันจะเป็นเม็ดกลมค่ะ แล้วก็เงาเงาแวบแวบนิดนึงนึกถึงแบบลูกอมยินตันอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นแบบคนสมัยก่อนอาจจะรู้จักเนาะ แล้วก็เด็กยุคใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ารู้จักลูกอมยินตันกันหรือเปล่านะคะลักษณะคือมันจะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ค่ะเงาเงา เนาะสวยดีนะคะสำหรับเส้นนี้ที่ถืออยู่นะคะความยาวจะอยู่ที่17นิ้วค่ะนี่แล้วก็จะมีความยาวจนถึง19นิ้วนะคะสำหรับลายนี้2สลึงที่ช่วงนี้หน้าร้านมีพร้อมส่งได้เลยนะคะลายสวยอีกลายหนึ่งค่ะ นี่ สวยมากนะคะไปดูลายถัดไปเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเสียเวลานะคะลายต่อมาก็จะเป็นลายแบบไม้ขีดนะคะสลับกับยินตันนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งลายตันๆที่ค่อนข้างสวยแล้วก็เงาเล่นไฟมากๆจากที่ผู้ชมได้เห็นในกล้องนี้นะคะ ผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างเล่นไฟแล้วก็ระยิบระยับมากๆเลยนะคะเดี๋ยวโอจะซูมให้ผู้ชมได้ชมใกล้กันใกล้ๆนะคะว่าลวดลายเขาจะเป็นประมาณนี้ ที่เราเรียกว่าเป็นไม้ขีดเนาะแล้วก็สลับกับเม็ดยินตันนี่ค่ะ ชุบ ต่อมาค่ะเป็นลายความยาวยังอยู่ที่17นิ้วนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าลายมะรุมนะคะลักษณะเขาบางคนก็เรียกลายเม็ดเปาะแปะเนาะอันนี้อยู่ที่แบบเรามองว่าลวดลายนี้เหมือนอะไรก็เรียกลายนั้นนะคะแล้วก็ในแต่ละร้านเนี่ยเราก็จะเรียกชื่อลายหรือตั้งชื่อลายไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะบางทีเนี่ยอย่างเพื่อนๆได้รับชมคลิปนะคะก็จะสามารถแบบแคปรูปแคปคลิปภาพแคปภาพจากวิดีโอจากมือถือของท่านหรือว่า ถ่ายภาพนะคะแล้วก็ส่งภาพไปให้ร้านทองดูก็ได้ว่าเอ๊ะที่ร้านมีลายนี้ไหมอะไรไหมประมาณนี้นะคะอย่างลายนี้เป็นลายมะลุม นี่ค่ะเดี๋ยวจับนิ่งๆนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะในส่วนของตัวลวดลาย จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมีลักษณะการ ต่อกันลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะข้อต่อปึ๊ด สวยมากๆนะคะแล้วก็เป็นลายหนึ่งที่แบบไม่มีการตัดลายในตัวเป็นลายที่แบบเงาเงามันๆแล้วก็ใครที่แบบชอบลวดลายเกลี้ยงๆนะคะแบบไม่บาดคอไม่กินขนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกช้อยส์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรดีแปลกตาดีนะคะใส่สวยงามอีกลายหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่บอกว่าแบบลายมะลุมล้วนๆเนาะมันดูเรียบเกินไปนะคะก็ยังมีอีกลายหนึ่งที่แบบว่ามีตัวแต่งข้างเล็กน้อยนี่ค่ะจะเป็นลายมะลุมนะคะแต่ว่ามีการแต่งด้านข้างบริเวณที่ โอชี้ให้ดูนิดนึงค่ะจะมีการแต่งแบบ เม็ดคล้ายๆเม็ดข้าวสารเนาะเม็ดลีลีเม็ดลูกลักบี้สองข้างค่ะให้ขึ้นให้แบบดูมีลวดลายนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราซูมกันดูใกล้ๆในส่วนของตัวแต่งข้างนี่ค่ะ เขาแต่งได้สวยเหมือนกันนะคะแล้วก็ขนาดของลูกลักบี้เนี่ยก็จะ ขนาน แล้วก็มีความ อ้วนกว่าตัวมะลุมเล็กน้อยเพื่อให้มันจะดูเพื่อให้แบบดึงให้ดูเด่นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่เด่นจนไม่ใหญ่จนแบบป่องจนแบบพองออกมาจนน่าเกลียดนะคะในส่วนตัวของโอก็คิดว่าแบบเขาสามารถแบบเรียงลวดลายด้านข้างออกมาได้แบบกำลังดีพอสมควรสำหรับเส้นนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วเนาะขอไม้บรรทัดไว้นิดนึง นี่ไงข้างหน้า โอเค ก็จะมีความยาวเนี่ยอยู่ที่ 17 นะคะ 17 นิ้ว ต่อมาก็จะเป็นลายโซ่ซีดีแบบตันนะคะเดี๋ยวขอวัดไซส์ไว้นิดนึง 17 นิ้ว นี่ค่ะโซ่ซีดีแบบตันลักษณะโซ่ก็จะเป็นแบบ ไข่ๆนะคะแล้วก็ตันถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะคะจะ ใหญ่กว่าเส้นลายมือนิดเดียวเองนะคะก็ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นลายที่ แปลกมากคือเป็นลายที่ฮิตตลอดพอๆกับลายผ่าหวายนะคะคือมาเมื่อไหร่ก็ขายดีตลอดเวลาแล้วก็เป็นลายหนึ่งที่ค่อนข้างตันแล้วก็แข็งแรงอย่างที่เคยได้รีวิวไปในหลายๆคลิปอยู่แล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวโอซูมให้ดูว่าเพื่อนๆจะได้เห็นว่าลักษณะห่วงของแต่ละห่วงเนี่ยเป็นลวดลายประมาณไหนนะคะเดี๋ยวจับเป็นเส้นคู่ก่อนตึ๊บนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันใกล้ๆอันนี้อาจจะต้องซูมใกล้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้เห็นลวดลายของห่วงแต่ละข้อเนี่ยค่ะ ว่าเขาแบบค่อนข้างจะตันมากนะคะแล้วก็เล็กมากๆจริงๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นภาพมุมกว้างเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้เลยว่าโซ่ซีดีนะคะก็จะเป็นลายที่แบบเล็กกว่าลายอื่นๆหรือว่าจะเป็นลายสี่เสาเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเล็กกว่าลายอื่นๆที่ดูใหญ่กว่านะคะยิ่งดูใหญ่เนี่ยแปลว่ายิ่งโปร่งนะบางคนเข้าใจผิดว่าดูใหญ่แล้วแปลว่าตัน นะคะอันนี้จะเป็นลายสี่เสาแต่งด้านข้างสวยมากๆค่ะเป็นอีกลายหนึ่งที่แบบว่าหวานๆสาวๆน่าจะชอบนะคะตัวสายสร้อยเนี่ยจะเป็นลายสี่เสาแล้วก็มีการแต่งด้านข้างด้วยลายมะลุมกับขั้นป้องตรงกลางนะคะแล้วก็เอามะลุม แต่งไว้ด้านบนและด้านล่างของปล้องนี่ค่ะ สวยงามนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูตัวแต่งด้านข้างนิดนึงจะได้เห็นภาพ นี่ค่ะก็จะเป็นลายมะลุมด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวานะคะหรือว่าถ้าตั้งขึ้นเนี่ยก็จะแบบคือด้านบนและด้านล่างนะคะแล้วก็ส่วนตัวสายก็จะเป็นลายแบบสี่เสาตันๆนี่ค่ะ แบบนี้ ถัดมานะคะ ความยาวก็ยังอยู่กับลายขนาดประมาณ17เนาะ ลายนี้ฮอตฮอตตลอด นะคะลายโซ่ฝรั่งใครไม่เคยใส่บ้างนะคะเป็นอีกลายหนึ่งที่แข็งแรงใช้ได้ถึงจะดูใหญ่นะคะแม้ว่าจะดูใหญ่กว่าโซ่ซีดีแต่ว่าในแต่ละข้อของโซ่ฝรั่งเนี่ยเขาจะทำด้วย ละแบบ ด้วยแบบทองตันว่างั้นเถอะนะคะทำให้แบบ อย่างรุ่นจริงๆแล้วโซ่ฝรั่งเนี่ยมันจะมีทำออกมาเป็นแบบทั้งโปร่งแล้วก็ทั้งตันด้วยนะคะแต่ว่าเส้นที่ถืออยู่เนี่ยจะเป็นลายตันนะคะน้ำหนัก2สลึงแล้วก็ความยาวอยู่ที่17นิ้ว นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครกำลังมองหานะคะตอนนี้เรามีอยู่นะเนี่ยค่ะตัวนี้โซ่ฝรั่งของเขาก็จะเป็นลักษณะคือแบบเป็นโซ่ยาวๆซูมให้ดูลายหน่อยสิ นะคะกล้องอย่าดื้อนะคะกล้อง นี่ค่ะแต่ว่าห่วงเขาก็จะไม่แบบไม่เรียวมากนะมันก็จะดูมีความไข่นิดๆหนึ่ง ถัดมาความยาว17ยังอยู่ที่17นะคะมาดูลายโป่งๆกันบ้างดูแต่ลายตันๆกันเยอะแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแบบ17นิ้วที่ร้านเนี่ยจะค่อนข้างมีแต่ลายตันเพราะว่ามันจะเป็นลายที่แบบว่าผู้หญิงใส่นะคะความยาว17เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ใส่อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นไซส์ที่ผู้หญิงใส่เป็นส่วนมากนะคะก็เลยมักจะมีลายที่เล็กๆแล้วก็ตันๆให้ได้ชมกันนะคะอันนี้จะเป็นหนึ่งลายที่เป็นลายโปร่งสำหรับ2สลึง เราเรียกว่าลายทาโร่นะคะแล้วก็ แต่งข้างด้วยลายตุ้มกลมลายลูกบอล นะคะแล้วก็มีนาขั้นระหว่างลูกบอลนิดนึงนะคะเป็นลายหนึ่งที่ค่อนข้างสวยแล้วก็กำลังน่ารักดีนะคะน้ำหนักอยู่ที่2สลึงค่ะ นี่ สวยเนาะ แล้วก็หัวจรวดตะขอก็ดูใหญ่ดีนะคะสวยงามนี่ค่ะ ปึ๊บให้ดูลายทาโร่นิดหนึ่งลายทาโร่ก็จะเป็นลายที่แบบว่า ทับลายทรายๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเคไปดูถัดไปกันดีกว่ามาดูในส่วนของโทนที่เป็นลายแบบแนวเบนซ์นะคะลายเบนซ์เนี่ยก็คือมาแรงไม่หยุด นะคะหลายปีมานี้ลายเบนซ์ครองใจท่านผู้ชมมากนะคะก็มาดูกันที่ลายแรกความยาวที่17นิ้วสำหรับเส้นนี้นะคะก็จะมีความยาว17นิ้วแต่ว่าตัวแต่งข้างเนี่ยจะเป็นลาย ลูกเต๋านะคะบางคนก็เรียกว่าลายคิวบิกนะคะบางคนก็เรียกว่าลายลูกเต๋าตัวนี้เนี่ยจะมีการฝังพลอยด้วยนะคะฝังเนี่ยไม่ฝังด้านเดียวนะคะมีความพิเศษคือฝังทั้ง4ด้านเลยเดี๋ยวจะลองหมุนลูกเต๋าให้ได้ดูนะคะลูกเต๋านี่หมุนได้นะแต่ว่าขยับขึ้นลงไม่ได้ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า ลูกเต๋าจะไหลไปไหลมาจนเรารำคาญนะคะ4ด้านนะคะฝังหมดเลยทั้ง4ด้านด้านละ9เม็ด นะคะด้านละ9เม็ดเลขสวยด้วยนะคะใส่แล้วก็นอกจากจะแบบว่าเป็นมงคลแล้วก็ยังแบบ ลัคกี้ด้วยนะคะนี่ค่ะความยาวเส้นนี้17นะคะไม่มีความยาวอื่นเข้ามานะคะสำหรับเส้นนี้ โอเคลายถัดมา เป็นลายเบนซ์ล้วนๆดีกว่านะคะขอเบนซ์มังกรสักเส้นสิคะ2สลึง นะคะเป็นลายเบนซ์ล้วนบ้างนะคะลายเบนซ์ล้วนๆ2สลึงนะคะไม่ต้องพูดมากสำหรับลายนี้เป็นลายที่แบบสวยงามมากๆอยู่แล้วนะคะลายเบนซ์ที่ร้านเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากๆเลยมีทั้งเบนซ์แบบไม่แต่งข้างอะไรเลยนะคะเรียบๆเหมือนเส้นนี้คือใส่แบบเรียบๆเลยชอบเรียบๆสำหรับสายมินิมอลคนที่ชอบลายแบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะมากนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยลายเบนซ์ของที่ร้านเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเบนซ์หัวมังกรด้วยนะคะ2สลึงก็มีนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ลายเบนซ์แล้วยังเป็นหัวมังกรได้ด้วยเหรอ2สลึงนะใช่ค่ะมีค่ะนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะที่ร้านเราก็จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ยาวมากเลยนะ 23-24 นิ้วเลยนะคะซึ่งแบบสามารถใส่สวมหัวได้ด้วยนะคะใครเคยใส่ลายเบนซ์ก็จะทราบดีนะคะว่าลายเบนซ์เนี่ยค่อนข้างเป็นลายหนึ่งที่ โปร่งนิดๆแต่ แข็งแรงใช้ได้นะคะแต่ว่าจะแข็งแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องดูน้ำหนักทองด้วยอย่างเช่นว่าอย่าง2สลึงเนี่ยความแข็งแรงอาจจะสู้1บาทไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเนื้อทองแบบไม่มากไม่มายนักยกไปได้เลยนะทั้งถาดเลย ไม่มากเกินไปนะคะ โอเคมาดูเบนซ์อีก 2-3 แบบนะคะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปโอก็จะแนะนำเป็นเบนซ์ แต่งข้างปล้องนะคะก็จะมีปล้องแบบลงยาสีต่างๆนี่ค่ะ ก็จะมีทั้งสีเขียวสีแดงสีม่วงนะคะสีน้ำเงินและไม่แต่งสี นะคะเป็นแบบนี้ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงตัวนี้จะเป็นสีม่วงแล้วก็มีสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็เป็นแบบไม่ลงยาสีเลยนะคะก็ความยาวของชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ19 นิ้วนะคะสำหรับเบนซ์ที่แต่งข้างเดี๋ยวโอจะซูมให้ดูลวดลายใกล้ๆนะคะตัวนี้จะเป็นเบนซ์ที่แต่งข้างด้วยปล้อง ลงยาค่ะ นี่ค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ ตัวปล้องลักษณะของปล้องก็จะมีการตัดลายในตัวคล้ายๆรูปหัวใจนะคะแล้วก็เดินเส้นทองแบบเหมือนลายกระหนกนิดๆนะคะตัวสายเป็นลายเบนซ์แน่นๆแบบนี้เลยนะคะสีม่วงค่ะนี่สีม่วงก็สวย ซูมกันดูใกล้ๆนิดนึงสีม่วง นี่ค่ะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะอันนี้จะออกสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะมีลงยาสีขาวแล้วก็สีฟ้าด้วยนะคะซึ่งมันจะทำให้ดูหวานมากขึ้นนะคะมากกว่าการไปลงยาแบบสีน้ำเงินแดงขาวอะไรประมาณนี้ค่ะจะดูแบบไม่แก่เกินไปเนาะเดี๋ยวนี้เราใส่ทองก็จะแบบว่าเลือกให้ลายแบบแฟชั่นมากขึ้นอะไรประมาณนี้ตัวต่อมาค่ะก็จะเป็นลงยาสีเขียวนะคะ ก็แต่งป้องลายเดียวกันเลยนะคะสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขียวเข้ม เขียวพาสเทลแล้วก็สีขาวนะคะจับดีๆสินะ เนี่ยค่ะแล้วก็สายลายเบนซ์ปื๊ดสวยๆนะคะเงาเงาเรียบๆไม่เงาค่ะจะดูแบบเรียบๆด้านๆหน่อยนะคะสำหรับลายเบนซ์ตัวสุดท้ายของงานแต่งปล้องชุดนี้ก็จะเป็นแบบไม่ลงยาฉันไม่ชอบสีนะคะก็จะแบบแต่งสวยๆแบบนี้นะคะตัวปล้องก็จะดูเหมือนงานฉลุเล็กน้อยนี่ค่ะ สวยเนาะก็ความยาวก็จะอยู่ช่วงประมาณ19นิ้วนะคะ อ้าวละก็มีเบนซ์อีกชุดหนึ่งนะคะแต่ว่าชุดนี้จะเป็นแบบแต่งกลมๆนะแต่งด้วยตุ้มกลมนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวแรกก็จะเป็นลงยาสีชมพูพาสเทลนะคะในส่วนของตัวลงยาเนี่ยจะเป็นแบบลงยาชมพูแล้วก็มีสลับเขียวนิดนึงนะคะเป็นเขียวแบบสีแบบพาสเทลสีหวานๆหน่อย นะคะเส้นนี้ก็จะความยาวอยู่ที่20นิ้วนะคะใครกำลังตามหาสร้อย20นิ้วสวยๆอยากแนะนำลายนี้เลยนะคะเป็นงานที่ค่อนข้างสวยมาก อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยฉันไม่ชอบสีหวานๆฉันอยากได้สีดูแบบ original หน่อยนะคะเขียวแดงขาว เขียวแดงขาวใช่ค่ะ เส้นนี้ก็ความยาว20นิ้วค่ะเป็นลายเบนซ์น้ำหนัก2สลึงเช่นกันนะคะลายสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเรานะคะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้เมตาทองลายสวยถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ไกลนะคะร้านเราตั้งอยู่ในเขตพญาไทราชเทวีนะคะก็แวะมาเที่ยวที่ร้านได้ตั้งอยู่ในห้าง Century The Movie Plaza นะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะจะห้างจะอยู่ตรงปากซอยรางน้ำนะคะสาขาก็จะอยู่ใกล้ๆ King Power รางน้ำยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากลายสวยๆของ2สลึงเอาไว้ให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดลวดลายสวยๆแบบนี้ ให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเกิดเรามีเวลาช่วงไหนก็จะเอาคลิปมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงพบกันในส่วนของคลิปหน้า สวัสดีค่ะ